สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้จัดงานเปิดฤดูกาลใหม่ไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะตั้งแต่วันที่ 24 ถึงแม้ว่ามื้อนั้นฝนฟ้าจะบ่ค่อยเป็นใจ แต่ว่าเพิ่นก็ทำการแสดงได้เนาะค่ะแต่ก็ดึกแหน่จักหน่อย สำหรับมื้อนั้นเนาะค่ะก็ออนซอนกับพวงมาลัยของอีหล่าเนาะแล้วก็มีพวงมาลัยพวงใหญ่ที่เป็นของ FC พลังเงียบของช่องพ่อกานต์ชัยเนาะค่ะ มันผู้ใดบ่เคย เห็นคำว่าบ่เคยเห็นของจริงของคำว่า มาลัยท่วมหัว ก็ไปเบิ่งของจริงเนาะค่ะป้าแขกเอามาฝากเพื่อผู้ใดเบิ่งบ่ทัน
เอาเฮ็ดจังไดล่ะจังสิเห็นหนูล่ะพ่อ เออย่อลงอีกแน่ขอบคุณค่ะ เอาลงอีกแน่มันบ่เห็น <laughs> มาได้มันอันนั้นสูงโพด เออไปสิได้ไหมให้เพิ่นเห็นหน้าเนี่ย
เป็นจั่งใดคะพี่น้องมาลัยเงินล้านเป็นตาออนซอนนำลูกเนาะค่ะแล้วมื้อนั้นเนาะค่ะเนื่องจากว่าฝนตกอีหล่าก็เลยมีแฟชั่นให้คนที่ ไปถ่ายรูปนำเนาะค่ะพ่อๆแม่ๆไปนำแม้กระทั่งแม่เฟิร์นที่มาเซอร์ไพรส์ลูกสาวเพิ่นก็ได้ทักรองเท้าอีหล่าเนาะค่ะตอนแรกป้าแขกก็บ่ค่อยได้สังเกตปานใดพอมาเบิ่งพอผู้นั้นผู้นี้ทักโอ้เป็นแฟชั่นใหม่ของหน้าฝน สำหรับพ่อๆแม่ๆผู้ใดที่จะไปเชียร์ลูกเนาะค่ะเชียร์ลูกสาวเชียร์อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เชียร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนี่ยช่วงที่ยังหน้าฝนอยู่นี่ป้าแขกว่าเตรียมไว้จักคู่ก็คือสิดีเด้อเนาะค่ะแต่ต่างคนต่างเตรียมไปก็สิกลายเป็นแฟชั่นหน้าฝนสำหรับพร้อมลุยพร้อมเชียร์ในช่วงหน้าฝนนี้เนาะค่ะ
เออแฟชั่นใหม่ แฟชั่นหน้าฝน แฟชั่นหน้าฝน
เป็นตาฮักบ่พี่น้องว่าเป็นตาเตรียมไว้จักคนละคู่อยู่เด้อเนาะค่ะ เราสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะลูกสาวหล่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็ได้ไปอัดรายการหมอลำไอดอลซีซั่น2ค่ะบอสบิ๊กเพิ่นก็ไป ถามไปสัมภาษณ์น้องนิดนึงเนาะน้องก็บอกว่า มื้อนั้นบ่ค่อยสบายค่ะบ่ค่อยมีเสียง แต่ก็ยังดีเนาะค่ะพี่น้องว่าบ่ที่ฤดูกาลที่แล้วเนาะค่ะที่เพิ่นไปอัดหมอลำไอดอล2แล้วต้องขึ้นเครื่องมาเลือกบางเทื่อนี่ต้องได้นั่งรถมาเพื่อที่จะไปทำการแสดงกับวงอีกงานหนึ่งซึ่งมื้อนั้นทำงานตั้งแต่เช้าเท่าดึกเลยค่ะเหมือนทำงานอีกมื้อหนึ่งข้ามไปมื้อหนึ่งเลยเพราะว่ากว่าอีหล่าจะได้ขึ้นเวทีเนาะค่ะก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งบางหม้องก็อาจจะ6 ทุ่มกว่าจะแสดงแล้วก็ตี 1เหมือนทำงานข้ามมื้อเลยอะได้ไปนอนอีกมื้อหนึ่งอันสำหรับมื้อนี้ก็ยังดีเนาะค่ะที่ว่าอัดรายการหมอลำไอดอลแล้ว ก็บ่มีงานต่อแต่ว่าจะมีงานต่อมื้ออื่น ค่ะงานต่อของเพิ่นมื้ออื่น ที่อยู่ขอนแก่นเนาะค่ะ สำหรับงานอยู่ขอนแก่นมื้ออื่น ได้ยินว่าเป็นงานฟรี ผู้ใดอยู่ใกล้ๆเนาะค่ะก็ไปให้กำลังใจอีหล่าไปให้กำลังใจพ่อโจแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ป้าแขกก็ขอขอบคุณ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคน ที่ได้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกป้าแขกขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ